สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตประจำวันที่ 31 ตุลาคมของเกม CookieRun Tower of Adventures นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเกมรอบนี้ได้มีการอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการปรับนู่นปรับนี่ให้ผู้เล่นเล่นได้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับโอเคเลยงั้นเราก็มาเริ่มจากอย่างแรกนะครับซึ่งก็เป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากน้องคุกกี้ตัวใหม่น้อง Basil Pretzel Cookie หรือว่าคุกกี้รสโหระพานะครับผมก็มาคู่กับน้อง Bubble Gum เนาะที่เป็นแปะธาตุแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดของเขานั่นก็คือ Warming Meal นะครับผม ซึ่งน้องก็มากับ skin ด้วยซึ่ง skin เท่มากอยากได้มากคือไม่ได้ main น้องแต่ยังอยากได้เลยคือเท่จริงๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสุ่มได้กันนะครับไม่เหมือนผมผมการันตีไป2รอบ <laughs> คือเข็มมากนะครับ นอกจากตัวใหม่มาแล้วนะครับก็มีชุด2ชุดใหม่เข้ามาด้วยก็คือชุด Forgotten แล้วก็ชุด Memory Shard นะครับซึ่งชุด Forgotten ก็จะเน้นไปที่Skill Damage นะครับส่วน น้อง Memory Shard ก็จะเน้นไปที่ Ultimate Damage นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็ รอทางเกาหลีเขาลองมาให้เราเนาะเราจะได้รู้ว่า ชุดไหนเอาไว้เข้ากับคุกกี้ตัวไหนนะครับ แล้วก็เซตใหม่เข้ามาปั๊บเขาก็สามารถให้ craft ได้เลยเนาะแล้วก็ craft ได้ถึง3ชิ้นกันเลยนะครับเขาปรับมาใหม่จาก Super Epic craft ได้2อาทิตย์1ชิ้นปรับเป็น3ชิ้นเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้เราปั้นตัวละครหรือว่าปั้นชุดที่เราอยากทำได้เร็วขึ้นมากๆเลยนอกจากนี้ยังมี event crafting อันใหม่นะครับซึ่งมันจะสามารถเอาโถทอง2อันหรือโถแดง2อันมาแลกเป็นเลือกอุปกรณ์ได้ด้วยเนาะถักแล้วก็มีกล่องอันนี้เป็นกล่องเกลือนะครับลองกดสักนิดนึงไปมีโอกาสได้อะไรบ้าง ก็จะมีโอกาสได้เป็น ของแดงแบบ random เพชร หรือว่าเป็นพวกใบธาตุต่างๆนะครับแล้วก็เงินเนาะมาลองใช้29อันไปลุย โอเคครับประมาณนี้ครับลองให้ดูว่าเป็นไง แล้วก็นอกจากประโยชน์ของโถทองเมื่อกี้มันก็จะมีระบบใหม่ขึ้นมาซึ่งมันก็คือนี่เลยเป็น ห้องลึกลับนะครับของนักปรุงยาเนาะซึ่งถามว่ามันทำอะไรได้ก็คืออย่างที่เขาได้เกริ่นไว้เลยก็คือสามารถเอาของทอง2ชิ้นที่เราไม่ใช้มาบวกกับน้องโถทองก็จะแลกอุปกรณ์ทองหรือว่าอุปกรณ์แดงได้1ชิ้นเลยนะครับผมตามนี้เลยถามว่าหาโถทองกับโถแดงยังไงเราก็สามารถมาดู quest ทางขวานี้ได้ซึ่งทำกันได้ฟรีๆนะครับก็คือมีได้อุปกรณ์ epic 80 ชิ้นหรือว่าได้อุปกรณ์อะไรก็ได้350ชิ้นก็จะเป็นโถทองส่วนโถแดงก็จะมีลงTower Rift ลงรอยแยกลง raid ลงอะไรทั่วไปนะครับซึ่ง แต่ถ้าใครรีบก็มีแพ็คเหมือนกันนะครับ มี 2 แพ็ค อันนี้สามารถซื้อได้ 1 ครั้งต่อ 1 ID แล้วก็ซื้อโถแดงได้ 2 ครั้งต่อ 1 ID นะครับ โอเคเลยครับผม แล้วก็มาอีก 1 ไฮไลท์ใหญ่ของอัปเดตนี้เลยนะครับ ก็คือ Champion Raid นะ น้องก็ได้เปลี่ยนจากน้องแพะของเราเป็นน้องเซริวเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ได้มีการเอา rank รวมออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนเป็นรายอาทิตย์ละ 2 ธาตุแทน เริ่มจากธาตุแสงกับธาตุไฟตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนาะ จนถึงวันที่ 9 เดือนหน้านะครับ ก็จะเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำต่อ แล้วก็ต่อด้วยมืดกับดินนะครับ เว้นประมาณนี้ ส่วนถ้าสมมติถามว่าสามารถใช้ธาตุอื่นลงได้ไหม ยังลงได้เหมือนเดิมนะครับ แต่จะไม่ได้อยู่ใน rank เนาะ ก็คือสามารถลงเพื่อเอาอะไร ลงเพื่อเอาHigh Score Reward หรือว่า 75M ของเรานั่นเอง ก็คือได้เปลี่ยนจากแท่งทั่งทองเป็นเลือกของอาวุธทองเลยนะครับ ซึ่งก็ดีเหมือนกัน แล้วก็เซตประจำรอบนี้จะเป็นเซตนักล่านะเซตนักล่าใครยังไม่ได้ปั้นไปทำผิวเลมอน หรือว่าทำเจลาเป็นโยนะครับผมก็สามารถไปปั้นกันได้นะครับ เผื่อยังขาดกันอยู่ แล้วก็วิธีเข้า raid rank ธาตุก็สามารถกดได้ที่มุมซ้ายล่าง มุมขวาล่างนี่ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาไฟหรือว่าจะเอาแสง แล้วเขาก็จะล็อกไว้เลยว่าต้องลงแค่ธาตุไฟเท่านั้นนะ ไม่งั้นจะไม่ให้ลง แล้วก็ธาตุแสงเช่นกันนะครับ เพื่อการจับคู่ที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็ใครอยาก ตึงๆก็สามารถไปโพสต์หาไปหาตี้กันได้นะครับ ส่วนรางวัลแรกก็เป็นเซต Forgotten นะครับผม แล้วก็มี เรื่องอุปกรณ์แดงมีอะไรอย่างนี้เหมือนทั่วๆไปนะครับ เหมือนรอบก่อนๆ นอกจาก raid แชมป์แล้วเขาก็ได้อัปเดตchapter 11มาให้เราเล่นแล้วกันแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผม รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่า chapter 12 ของเราจะเป็นธีมอะไรเนาะโอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาได้ปรับมาก็คือเขาได้ปรับให้ไม่ใช้หัวใจในการเล่นแล้วนะครับผม เย้เอาหัวใจไปฟาร์มตังฟาร์มอุปกรณ์อัพของอัพอะไรกันดีกว่านะครับ เขาได้เอาตั๋ว skip ออกไปแล้วด้วยนะครับสำหรับพวกรายวันทั้งหลายนะครับ ก็คือตอนนี้สามารถกด skip ใช้หัวใจข้ามได้ฟรีๆเลย แล้วก็สุดท้ายนี้เขาได้เพิ่มระบบใหม่นั่นก็คือ Cookie Training มาด้วยนะครับ ถามว่ามันคืออะไร Cookie Training ก็คืออารมณ์เหมือน Mastery ของตัวละครแต่ละตัวเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์อยู่ 2 ตัวก็คือเป็นเลมอนกับน้องโหระพานะ ถามว่าตรงอีเวนต์มันแตกต่างอะไรกับข้างล่าง ก็คือตรงอีเวนต์มันจะมีภารกิจเพิ่มเติมเพื่อช่วยให้อัพ Mastery ของน้องได้เร็วขึ้น แล้วก็ Mastery มันก็จะขึ้นจากบรอนซ์ไป Silver ไป Gold แล้วก็ไปเป็น Master นะครับ แต่ละระดับขั้นที่เราขึ้นไปเราก็จะมีของแจก มีเพชร มีของอัพ มี เซตต่างๆ แล้วก็มีถึงอุปกรณ์ประจำตัวของเขาเลยนะครับผมซึ่งใครอยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกัน แล้วก็เผื่อใครเป็น main ตัวอะไรนะครับผมสามารถพยายามเล่นน้องเยอะๆ แล้วก็ เอา ป้ายฉายาใหม่ได้นะครับ ซึ่งเท่มากมีไอคอนตัวละครอยู่ข้างหน้าด้วย อย่างเช่นนี่ผมลองอันนี้ถามว่าแต้มมันขึ้นได้ยังไง ไม่เห็นมีภารกิจไม่เห็นมีอะไรเลย ถ้าเป็นตัวอีเวนต์ใช่ไหมก็คือเราสามารถเอาตัวเนี้ยไปลง raid ได้ลง raid 1รอบได้30แต้มนะครับผมก็ลงไปประมาณ150 รอบเราก็จะได้อาวุธ การันตี1อันเลยเนาะประมาณ3อาทิตย์ ถ้าสมมติเก็บตัวเก็บอะไรครบก็ดีกว่าเราลงแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสแบบการันตีในการได้อาวุธทองของตัวนั้นๆเลย อันนี้ก็เป็นระบบที่ช่วยให้ผู้เล่นเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะมี preset ของตัวละครแต่ละตัวด้วยนะครับ สามารถมานั่งเซตกันได้เลยเสร็จ สมมติของผมโซดาก็จะใช้เป็นการ์ดซอสแล้วก็เป็นอาวุธประจำตัวน้อง แล้วก็อาจจะมีสับระหว่างเซตน้ำกับเซต กาลเวลาเนาะผมก็สามารถกด apply เงี้ยปั๊บมันก็จะมาเลย ถ้าสมมุติอยากเปลี่ยนเป็นอีกเซตหนึ่งผมก็เซตเอาไว้ เสร็จปั๊บเราก็กด save ตอนนี้ผมเป็นเซตน้ำอยู่ ผมอยากเปลี่ยนเป็นกาลเวลา ผมก็กด apply ปั๊บมาให้เลยนะครับ โอเค ก็จบเรียบร้อยครับผมกับอัปเดตประจำวันที่ 31 ตุลาคมของ CookieRun Tower of Adventure นะครับ แล้วก็อาจจะมีระบบเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ได้พูดไปเนาะ เช่นแบบการ เพิ่มแพ็กเกจอะไรอย่างนี้ในร้านค้า แล้วก็เพิ่มของให้แลกในกิลด์นะครับ ใครยังไม่ได้เช็คก็อย่าลืมไปเช็คด้วยนะ แล้วก็ใครจะเติมก็ขอให้ไม่เกลือนะครับ ขอให้ได้อย่างที่อยากได้กันนะครับผม ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ แล้วก็ใครไปเที่ยวไหนก็เดินทางปลอดภัยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย